อะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ยนี่เรามาอยู่ในหมอด อะไรไม่รู้เนี่ย
เรือเล็กๆที่อ้วนเรืออ้วนต่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันซื้อไม่ได้ บีบ Goodbye boyfriend ฆ่า boyfriend เดี๋ยวพ่อจะทำอะไร ฮะ
อะไร
เปล่าถ่ายคลิป โอ้โหว่าเลย ยิง วันนี้เรามาอยู่ในหมอด Friday Night Funkin' งั้นเดี๋ยวตัดไปตอน
อืมจระเข้
โน้ตมาเลย โอเคใกล้จะมาแล้วตอนนี้เราอยู่ในหมอด Friday Night Funkin' ใน เหรอ ในหมอด ที่เขาเรียกว่าไง boyfriend ตาย มาแล้ว อือฮึ เป็นเพลงเศร้าๆ แบบ boyfriend ตายไง <coughs> ยิง อันนี้คือตัดมาแล้วทุกคน โอ้โห เอาสองตัว อือฮึ มาช้าๆ
ระวังจระเข้ขาขึ้นนะ เดี๋ยวแม่งโอ้โหเลี้ยงกันเต็มแล้วก็ทิ้งกันตามทางอีก
อี อี
3,500
โหไม่พอนะโอ้โห ตัวจางลงเรื่อยๆอ๋อรู้ละ
อืม เสียง
อ๋อแบบใกล้จะตายไง แบบกำลังจะจางไปไงแบบ พระเจ้าเรียกไปแล้ว อือ อือ ไม่ใช่นะ ทำเสียงเฉยๆโอ้โกเฟนไม่ร้องเลย หมายถึงไม่ร้องเพลงนะไม่ใช่ไม่ร้องไห้นะร้องไห้โอ้เมื่อกี้ บายโอ้โหโกเฟนเพิ่งเห็นเล่นจริงจังมาก เฮ้ยเฮ้ยจางแล้วจางแล้ว boyfriend จางแล้ว แค่น้ำขี้ตาก่อนนะ มาเลย มาดิ อือ อา อี อา อา ชอบตัวโน้ตกดลง เอ้ย กดขึ้นของ Boyfriend อะ น่ารัก อือ อือ อา อู เพราะมาก อือ อา เอ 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 อา เอ อา อา อือ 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 อา อา อือ อ้าว ไปแล้ว Boyfriend ไม่ ทำไม ขอเบาเสียง งั้นเดี๋ยวเขา จะมันนั่นเป็นแค่ความคิดตามจริง มาเลยครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้สลาย บ๊ายบายจ้า